ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบ ได้พอดีกบไปร้านไทยได้ซองหมู ทำหมูแดงมานะคะ กบก็เลยอันนี้คือทำครั้งแรกกบก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ อ่านตามเขาเนี่ยค่ะ กบมีเนื้อหมูสองเส้น สองเส้นนี้นะคะเพื่อนๆ กบก็ ทำตามการอ่านเขาบอกว่า เนื้อหมู1 กิโลแต่กบไม่แน่ใจว่าหมูของกบ1 กิโลไหม กบจะตัดเอาไว้ เขาบอกว่าให้ละลายน้ำ ใส่หมดเลยไหมอะหมด เขาบอกว่าใส่นี้ แล้วก็ เติมน้ำ เติมน้ำ1 cup 1 cup เราก็มุมเราก็ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ one cup หมายความว่าความจริงต้องเอาน้ำ <laughs> ต้องเทน้ำใส่ก่อนเพื่อนๆ โอ้ my goodness <laughs> ความจริงเนี่ย แปลว่า โอเคน้ำของกบตอนนี้อยู่เท่านี้ กบต้องเติมเข้าไปอีก ความจริงต้องเทน้ำก่อนแล้วก็เทผง โอเคไม่เป็นไรถือว่าครั้งแรก โอเคเพื่อนๆ ถือว่าครั้งแรกไม่เป็นไร เราก็ผสม เพื่อนๆก็ทำด้วยกันไปกับกบ ถือว่าครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าอะไร ผิดเป็นครู yes ผิดเป็นครู ก็คือกบก็ยังบอกเพื่อนๆว่ากบที่กบบอกเพื่อนๆไปว่ากบทำครั้งแรก กบจริงๆแล้วต้องเทน้ำก่อน1ครับ แล้วก็เทผงนี้ลงไป แล้วก็ละลาย ละลายนี่พอดีกบจะทำ อย่างอื่นต่อก็เลยอยาก โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวกบไปผสมก่อนนะ
มีกลิ่นใช่ไหม smell
หมูกินเนาะ
ใช่ไหม
ไม่
อ่า
สามีของกบว่าได้กลิ่นไม่ได้กินไม่มี แล้วกบไปผสมก่อนนะคะเพื่อนๆโอเคที่รัก <laughs> สามีก็บอกว่าที่รักเธอได้กลิ่นอะไรไหม แล้วบอกว่าเธอไม่ได้กลิ่นอะไร เธอได้กลิ่นอะไร ฉันได้กลิ่นจริงๆ กบดมในแก้วอ่ะเพื่อนๆ กบไม่ได้กลิ่น แต่สามีกบดม นี่ไงกลิ่นกลิ่นคล้ายๆผงพะโล้ไหมที่รัก อ่ะฮะ แล้วทีนี้ กบก็ดมอีกรอบนึงก็ได้กลิ่น โอเคเดี๋ยวกบไปผสมต่อ โอเคเพื่อนๆ กบจะ นี่เขาลงไปในนี้ สามีก็บอกน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า ก็เขาบอก one cup มือกบล้างแล้วนะเพื่อนๆกบก็จะ แต่อย่างจริงๆเนี่ยเขาคงจะแช่ไว้แบบนี้แหละที่รักมันถึงเป็นน้ำ เขาถึงบอกว่าให้แช่ไว้ เห็นเสื้อหนูใช่ไหม ให้หมักเอาไว้ 2-3 ชั่วโมงไง เข้าใจยัง
ใส่น้ำ
คือประมาณว่าให้มีน้ำแบบนี้แล้วน้ำก็จะซึมเข้าไปในตัวเนื้อ หนูคิดแบบนั้นไม่รู้สิ แล้วก็อีก2 ชั่วโมงแล้วก็มาเปลี่ยนกลับด้านให้มันแดงๆมั้ง ทำครั้งแรกแล้วก็ไม่รู้แหละ โอเคเพื่อนๆกบก็จะหมักเขาไว้แบบนี้ ประมาณ อย่างที่บอกเขาบอกเรา 2-3 ชั่วโมงเราก็ 2-3 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆแล้วกบจะพยายามกลับด้านของเขาเพื่อจะให้สี คือเนื้ออยากให้เนื้อของกบได้สีไงเพื่อนๆกบก็จะหมั่น คือ1 ชั่วโมงกบก็จะมากลับด้านกบก็จะบักอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะเข้าตู้เย็นโอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้กบก็หมักเขาได้คิดว่าได้ที่แล้วกบว่าได้ที่หรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องการกินแล้ว <laughs> คือหมักตามชั่วโมงที่เขาบอกนะคะเพื่อนๆก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะโอเคตอนนี้เราจะมาคุกเราจะมาทำกันเลยนะคะในนี้เขาบอกว่า เปิดเตาที่400ฟาเรนไฮต์ที่หลับ400ฟาเรนไฮต์อบ20 นาทีนะคะเพื่อนๆมาค่ะมาเปิดเตา ที่400โอเคเราก็รอเตานะคะ เราก็รอวอร์มเตาก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วกบก็จะแหมโยนอย่างกัน กบก็จะเอาอันนี้ กบไม่มีที่อบบอกหลายหลายคลิปแล้วนะคะที่กบบอกเพื่อนๆว่ากบไม่มีที่ย่าง กบก็จะใช้อันนี้แหละค่ะเพื่อนๆ กบก็ adapt เอาแล้วกันนะ
อะแดปโอ้โห
adapt อะไรทีละ adapt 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 ก็คือดัดแปลง กบก็จะเอาแผ่น พิซซ่าของกบเนี่ย อบ โอเคเดี๋ยวเรารอเตานะคะเพื่อนๆแล้วเราค่อยเข้าเตาอบ โอเคเพื่อนๆกบจะเอาเข้าเตาอบ อย่าทำแบบนี้นะเพื่อนๆห้ามใช้มือทำแบบนี้เพราะมันร้อนกบบอกเพื่อนๆบอกตัวเองด้วยโอเคเรามารอลุ้นกัน20 นาทีนะคะเพื่อนๆมาแอบดูค่ะเพื่อนๆตอนนี้20 นาทีแล้ว ไม่เห็นแดงเลยอ่ะ
เขาเท่าไหร่นี่400กว่า
เขาบอกว่า ในซองบอกว่าถ้ายังไม่สุกเราก็สามารถ ทำจนกว่าว่าเราจะสุก คือในกล่องของเขาบอกเราแบบนั้นแต่เราก็ยังไม่ต้องการเราต้องการให้เขาแห้งๆที่รักอย่าไปใกล้มากระวังมือที่รักจะโดน อันนี้คือ20นาทีตามที่เขาบอกนะคะเพื่อนๆแต่กบยังไม่พอใจกบก็จะ เอาอีก หมายความว่าใส่อยู่อีกแต่สีเขาไม่ค่อยแดงสดเหมือนในนั้นเลย ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคโอเคแล้วก็อบไปเรื่อยๆจนกว่าว่าเราจะพอใจนะคะเพื่อนๆกบก็จะ อบไปจนกว่าว่ากบจะพอใจแล้วกบจะบอกเพื่อนๆว่ากบอบไปนานเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆโอเคอันนี้คือ20นาทีผ่านไป โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้กบอบไป50นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกบจะที่เราระวังร้อนนะกบจะตะแคงอีกนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เนื้อกำลังเด้งๆเลย อุ้ยดูดิ ตะแคงไปเดี๋ยวอีกอบอีกสักนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า จริงๆแล้วสุกแล้วแหละแต่กบขอเอาข้างๆเขาก่อนอีกสักนิดนึงแล้วเราก็ค่อยทำกินกันนะคะเพื่อนๆโอเคกบจะเข้าไปอีก สักนิดนึงเพื่อนๆเพื่อนๆกบจะออกมาแล้วนะถือว่าพอแล้วแหละ โอ้มันก็แดงอยู่หรือว่ามันโดนไฟก็ไม่รู้หรอก เขาโดนไฟเราก็เลยรู้สึกว่า เขาก็แดงอยู่นะที่เรา โอเค หั่นนะ ลอง ร้อนๆชิ้นใหญ่ไปไหมที่เรา โอ้ มันน่ากินมากอ่ะโอ้เขียงกบก็ลื่นเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงที่เราทำไมเขียงลื่นอ่ะ โอ้ น่ากินอ่ะเพื่อนๆ กำลังร้อนๆเลย กบชอบแบบมีมันๆแบบนี้ไม่กบไม่รู้เพื่อนๆชอบไหมแต่กบชอบกบไม่ชอบให้แบบว่า เนื้อมากเกินไป เป็นคนชอบอาหารที่ติดมันอะ บางคนชอบแบบเนื้อที่แบบเนื้อก็เนื้อจริงๆอ่ะเพื่อนๆกบจะหั่นสองเส้นเลยนะ โอเคแป๊บนึง เนี่ยผมไม่ชอบแบบนี้ รู้สึกว่าเนื้อเป็นเนื้อบางคนชอบแบบนี้นะเพื่อนๆเพราะว่า คนรักสุขภาพอ่ะเขาจะชอบแบบไม่ติดไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่แบบนี้เลยอ่ะถูกใจเขาเลยเนี่ย แต่กบชอบชิ้นเมื่อกี้มากกว่า สามีกบชิมแล้วนะเทสเป็นยังไงรู้สึกเหมือนอะไร พะโล้ ใช่ไหม
Yes, ma'am.
โอเคเพื่อนๆเรามา โอเคเพื่อนๆ